โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลิปแรกจะเป็นสามคู่ในฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มมัลโม่จ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับมอร์บี้อันดับเก้ามัลโม่สามสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มซิริอุสสามต่อศูนย์นะครับมีเซโยเปน่ามิดฟิลด์เปรูคุมตรงกลางครับข้างหน้ามีเซบาสเตียนนานาซี่เล่นกับอีซักเตลินกองหน้าตัวเก่งนะครับ เจอกับมัลบี้สิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคาลมาหนึ่งต่อหนึ่งครับเจสเปอร์กูดดาฟสันเดวิดลอมควิสกองหน้าเป็นแม็กเฟนเยอร์หัวหอกชาวเดนมาร์กครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วมัลโม่เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองมัลโม่เป็นต่อแน่ครับจะว่าไปมัลโม่ยังฟอร์มดีมากนะครับชนะมาสามเกมติดเกมในบ้านเนี่ยเป็นจุดขายอยู่แล้วด้วยครับมอลบี้เล่นเยือนแย่นะครับประตูแรกมาไวไหลแน่มัลโม่จะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูคู่นี้เชียร์มัลโม่นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับซิริอุสอันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอฮัมมาบีอันดับสิบซิริอุสสิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้มัลโม่มาศูนย์ต่อสามครับโจกิมเพียสันคริสเตียนคัวคูจับคู่กับทาริกแมทธิวนะครับกองหน้าชาวแอฟริกาใต้เจอกับฮัมมาบีครับสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เอลฟ์บอกมาศูนย์ต่อสองนะครับยูเซฟอาราบีออกุสมิกเกลเซนกองหน้าแปนมันเทเดอร์แมทนะครับหัวหอกตัวเก่งฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยฮัมมาบีก็บุกชนะ สามศูนย์ มาแล้วนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองฮัมมาบีเป็นต่อเล็กน้อยแต่ผมบอกเลยครับภาพรวมฤดูกาลนี้ฮัมมาบีไม่ดีนะครับซิริอุสในบ้านยังพอมีทีเด็ดครับเกมแบบนี้วัดใจซิริอุสในบ้านปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเชียร์ซิริอุสนะครับ ปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับไปดูคาลมาอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับเอลฟ์บอกรองจ่าฝูงคาลมายี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอบอบี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเดนิสฮุมเมดซิมอนสครับกับมิเลต้ารายโยวิดกองหน้าตัวเก่งเจอกับเอลฟ์บอกสามสิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮัมมาบี สองศูนย์ นะครับมิเชลไบดูอเล็กซานเดอร์เบิร์นฮาสันครับสเวนกูดยอนสันนะครับเป็นตัวทีเด็ดเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคาลมาเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับคือพี่เจตยังชอบที่เอลฟ์บอกครับด้วยฟอร์มเล่นมาสิบเอ็ดนัดหลังชนะไปถึงสิบเกมครับเอลฟ์บอกคืนนี้แย่สุดคือเสมอแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะคู่นี้เชียร์เอลฟ์บอกนะครับสรุปสามทีมชอบมัลโม่ซิริอุสและเอลฟ์บอกนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย